ไกลจนซึ <S <S on ้งลูกตาและสองเงสจากกันก็แสนนานวัน no. นึงม okay. no? ีมือคุณพี่มูนี่แหละอ้สุดท้ายที่เหง้เอ่ยน้ำแววตาสุดท้ายมือนั้นคอยยิงชื่ีมันเป็นภาพสุดท้าย จำสุดท้ายที่เราได้หายใจใกล้กันกอดอุ่นๆจากโอ่มือคู่ำหน้นยังมีกลิ่นไอความหักและหววงใหญ่อยู่คนละ้าบ่กหัวความคิดถึงส่งไปเจอ เจ้าคงยังจะหายเล่าครงขอโทอีกเราเคยเปีคอที่เบียงเบนความจริงของสิ่งนั้มาพบกันมีหลายคำอยากบอกหลายสิ่งอยากถางเจ้าตอนนี้ คิดฮดกันอยู่หรืบอ

ลองบังลองบังคุยเสาลองชิมลองชิมคุยคุยคุยเข้าไปแล้วเยอะๆไฟไหม้เนงอคมมั้มาดิคมกิ๊กพี่น้องเลยตื่นเต้นเห็นยังเลื้อๆแบบ ขาชินะตูวีไม่เนี้ยเลยมเขา่งเนล้วเอวะคุยคุยด้ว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 ยเข้าไปเส้นเตะกันบัดเลยด้วยเข้าไปไม่ต้องไหมเขาไปเส้นแล้วมั้งแล่ บีเป็น <ules> ก้อนเลยนี่นี่บีหมูสดๆห่อนๆเอามาจักข้างในหมูเจียวมีสองแบบแล้วเจียวเนี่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 อันนี้จะเป็นสูตรมีหอมบัวหอมเทียมขาเนาะสุดนี้เายเจียวขม สู้ตำรับเจ้าขมสู้ตำรับนี่มาลองเมึงเนานะอันนี้อันนี้ถือว่าสุดยอดแล้วตัวนี้ก่อนขมดีขึ้นกันอันนี้ก็ลองอีกบ้างมาลองตัวนี้บ้างอ้าวเสื <c oughs> อป้าถูกเป็นเราเลยเขียวกิดเลย

จะไยังบไปิงเถอะเนาะมาคดเนกินสดเลยอ้าวลองเบิ้เอาอ้าวจัดไปฮึโอ้เดี๋ยวนี้ยังพูดว่ามันขม เจบีบีบอรืรอว่าเ้นขมซีนนี้นนนปิ้งไฟไหม้บอเนาะโอ้ยดำกึบพี่นอ้องเอ้ยดำกรึบเลย,ยมจาจะไปอะจอดกัน,น,นเป็น่าขบุก็จะรอสกขบุ่านน,นนี้ขบุานนผักหมี่นะกับหัวผักบัวเนาะพี่น้องผักบัวหัวผักบัว จับหัวพวกบัวมาาบทนย่าแก้วนะ้วยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม จะคุมยังบูเลยเดี๋ยวนี้คุมมันไฟไหม้ฮ่ไหม้มาวันนี้นะเอาอีกคำหนึ่งดุยดุยเข้าไปพื่อเเอาสอกเจลเลยเจลนี้กับเจลนี้ปนกันเลยอ่ะคุยคุยเอาคุยคุยเอามาจัดไป อมอยอยขม,มนี่สิแหละพี่น้องกินเป็นน้ำปิ้งเป็นน้ำมันยังคักเนาะโอ้ยบุญนุ่นปิ้งดูข้างปิ้งโอ้ยสุดยอดเลยมาเ้อพี่พพพน้องเด้อยู่ไกลอยูย่กไกล มากินน้ำกานโอ้ขุณแหงขนาดพี่น้องป้าถกุ๊บว้ายว้ายว้าว้ายว้ายวสีมาสีมาสีมาอันนี้จะเป็นส่วนตับมันเอาเนาะเนาะโอ้ยเยอะยิ้วไอ้พี่น้องอันนี้จะเป็นกระดูกข้างหมูตัวนี้ระดับร้อยกุโล อันนี้จะเป็นอันนี้อันนี้จะเป็นอันอ่าส่วนน้ำมก้องท้องหน้าท้องมันนะเนาะบ่แม่นหน้าท้องมันเด้อหน้าท้องหมูพี่น้องเว้ <laughs> าผิดแก้ข้าวจัาหน่อยจัาหน่อยมาสซีนต้องกันอันนี้จะเป็นนี่ยังเยอะเลยเครื่องในตับไตใสออนตับไตเครื่องในใสังเออนเนาะทิ่วันยังไ่ได้ติ้งเถอะมักไวเครื่องม,มักในบ่มี่ยังหลายซัดหอยเก,เนนกลือแป้งนัวมักเพชรปนเรียบร้อยแจ็บมากง่ายๆพี่น้องไหม เจ้าให้มาซีนน้ำกันเอ้ย okay. มาพี่น้องไอ้จับปีกเขกินไปน้ำแล้วเนี่ยมาอยู่ต่อไฟเลยมากับเจียวมีกุ้งนี่จ้ะนี่จ้ะเร็วจักปีกจักปีกคุ้งจับเผาคุ้งผู้ล้วงเลยเนี่ยน่าจะเป็นเผาลายกูอะเว่อนี้ดำกึ๊บ ครับสวัสดีครับนี่ป่ะครับว่าอวันมีกระดูกอ่อนนะ à, <laughs> <laughs> กันซุกป่ะเอาอ้ค่อนข้างเลยนึคนข้างุปไลวเนาะเลือกป้าตะบพนมันุกนี่วดจวดคำนี้ไงเป็นคำอมลาเลยเนาะคำอมลามาจากองท้ายคเด้คำนี้จะปนองสายครับ่อนเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนนาดเอาก่อนเลยบอกเจ้าเจ้า Hãy subscribe cho kênh trai Mì Gõ Để không bỏ kinh những video hấp dẫn ไไปเจับตัวให้จับฟ้องให้เอาบาหน้าพาแหงทั้งสองคนเปลี่ยนกันชิมเปลี่ยนการทันเนาะจะไปเลยคำใหญ่ๆโอ้โอันนี้ก็แมงมูหันพี่น้องไงจวดเขาให้หมูหันของเบาวบันหน้าพาแงอ่กโอเคทำใหญ่ๆอึ๊บเป็นยังไงเป็นยังไงรสชาติรสชาติโอ้เยี่ยม มาเยนะมาอีกคำนึ่งสนะิคำม,มาครับจ้จาแล้วก็เราเนะอ่าเรว่าคำนี้จะเป็นคำส่งให้เนาะเข้านะมาติดตามส่งไปให้คนใดคนใก็ตามส่งนนนวสงบาว่าวนะมาีกัได้แล้วนาจบใสังสรรค์คิดไหมไหมออกมาเนาะอะ่ะอจ้ชพีงนี้ทากคนทุกคนที่เข้ามาเนอะจวด <c oughs> พิ่อไปน้ำกินไปน้ำพี่น้องกินข้าเตาเฮ้ยเพาว่ากินข้าเตาอ่ะตอนนี้แหละเดี๋ยวอบบ๊ายบายเจอกันคิดน้าด้วย